กันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
พี่ไบร์ทจ๋า
ครับ
รู้เลยเนาะภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ ก็เลยชวนเขาให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตาม ตามภาพที่
พี่ไบร์ทจ๋า
ครับ
รู้เลยเนาะภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ตอนล่าสุดผม
อ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ขอพูดถึงไบร์ทวชิรวิชญ์กับเนเน่หน่อย เพราะว่าล่าสุดนะคะ
เป็น part หนึ่งของชีวิตเลยนะ
พี่ไบร์ทจ๋า
ครับ
ขอวิธีใช้หน่อย
รู้เลยเนาะ
และใช่ค่ะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอ
ช็อกวงการค่ะคุณตำรวจ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดแล้วครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้ได้ความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อ จริงๆเรา
ทำให้ระหว่างทาง ดูสวยงาม โชคดี
<laughs>
ครับ
สวัสดีครับ
สู่รายการ
สมองก้นคนระเวง อี พี พิเศษ
เออแนะนำชายแท้หนึ่งเอ็มชายแท้
บอล
ลุงเจ
ลุงเจ
เอ้ยลุงทั้งสอง ลุงคนที่สามอันนี้น้องแมวเรานะเขามีรับดอยขึ้นน้อง รับน้องดอยเอ้ย คุณหมิงพี่หมิงพี่หมิง น้องเซฟ
น้องเซฟ
อ่า
ซัน
บิ๊กซัน it's your boy เค เจ yes และและก็ extra หนึ่ง extra สอง extra สาม
ผมรู้